กว่าจะมาเป็นหมึกกรอบจะเป็นยังไง ไปดูแวบมากันที่โรงงานกันเลยจ้า
เหลือ
จะเชื่อที่มาของหมึกกรอบตัวเบ้งๆนั่นก็คือหมึกแห้งนั่นเองจ้าซึ่งหมึกแห้งที่ใช้นะจ้านั่นก็เป็นพันธุ์เปรูกับพันธุ์เวียดนามจ้าที่ใช้หมึกสายพันธุ์สองชนิดนี้ก็เพราะว่าตัวใหญ่เนื้อหนาเวลาทำหมึกกรอบชิ้นจะใหญ่หนากรอบไม่เละง่าย ส่วนหมึกไทยไม่นิยมทำเพราะตัวเล็กและบางหมึกแห้งที่ใช้คัดไซส์ตัวยาวประมาณ 1 ฟุตและนำไปทำความสะอาด น้ำที่ใช้ในการทำความสะอาดก็เป็นน้ำกรองที่กรองสะอาดมากๆแช่น้ำประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วก็เทน้ำใช้เบกกิ้งโซดาในปริมาณที่พอเหมาะซึ่งสมัยก่อนการทำแบบนี้น่าจะต้องใช้น้ำด่างหรือน้ำขี้เถ้าแช่หมึกทิ้งไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงโดยในระหว่างนั้นก็เอาไม้พายมากวนกวนกวนเพื่อให้มันเข้าเนื้อหลังจากนั้นก็ระบายน้ำออกซึ่งน้ำที่ถูกระบายนั้นก็มีการบำบัดอย่างถูกต้องนะจ๊ะและนี่คือหน้าตาของหลังจากเอาน้ำออกจ้ะนี่หน้าตาก็จะเริ่มเป็นหมึกกรอบแล้วนะแต่ยังไม่พอยังไม่พอนี่เติมน้ำเข้าไปใหม่ แล้วก็มีการใส่เบกกิ้งโซดาอีกหนึ่งรอบโดยรอบนี้เนี่ยจะแช่แค่1ชั่วโมงเท่านั้นจ้าไม้พายก็กวนเช่นเคยเพื่อให้เข้าเนื้อนะจ๊ะและหลังจากนั้นก็จะล้างน้ำออกโดยการแช่น้ำเปล่าทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงเปลี่ยนน้ำหนึ่งครั้งทำแบบนี้ประมาณ 3 รอบกว่าจะได้หมึกกรอบนั้นกว่าจะแช่และก็กว่าจะล้างน้ำรวมทั้งหมดก็ประมาณเกือบวันนะจ๊ะจนได้หน้าตาหมึกกรอบหนังหนาขนาดนี้ สมัยก่อนการที่ใช้หมึกฟูนั้นก็ต้องแช่น้ำด่างหรือแช่น้ำขี้เถ้านะจ๊ะแต่อย่างที่นี่ก็จะเน้นการแช่เบกกิ้งโซดานั่นเองจ้ะจากนั้นก็ต้องแยกหัวกับหนวดออกจากกันนะจ๊ะก็แล้วแต่ความชอบของผู้บริโภคนะจ๊ะเนี่ยแหละจ้ะก็คือบางคนก็ชอบตัวบางคนก็ชอบหนวดนะจ๊ะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีข่าวว่าส่วนใหญ่หมึกกรอบแช่ฟอร์มาลินนะจ๊ะดังนั้นผู้ผลิตเองเนี่ยอย่างเช่นที่นี่เขาก็ต้องมีการส่งตรวจทุก 6 เดือน และมั่นใจได้เลยว่าสำหรับเจ้าใหญ่ๆที่ต้องการเนี่ยเขาก็มีผล test นะจ๊ะก็เป็นเครื่องการันตีนะจ๊ะว่าไม่มีฟอร์มาลินนะจ๊ะมาที่การบรรจุกันต่อซึ่งตัวนั้นก็ต้องลอกหนังออกนะจ๊ะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้เลยจ้ะบ้าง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 ไปนะนี่ก็หน้าตาก็จะเป็นหมึกกรอบประมาณนี้นะจ๊ะส่วนหนวดก็ต้องมีการตัดแต่งลอกนู่นลอกนี่ออกนะจ๊ะแล้วก็หั่นแบ่งเป็นชิ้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 นไปเพื่อความสะดวกของผู้บริโภค การบรรจุที่นี่ก็ตักใส่ตักใส่ซีลปิดพร้อมส่ง โดยที่นี่จะเน้นทำสดส่งวันต่อวันไม่แช่ทิ้งไว้นะจ๊ะโดยแต่ละวันจะผลิตกันถึง 500 กิโลถึง 1 ตันกันเลยทีเดียว เห็นอย่างนี้ใช่ว่าจะกินได้ก็แนะนำควรลวกน้ำเดือดประมาณไม่เกิน 1 นาทีนะจ๊ะส่วนการเก็บนั้นก็แช่ในช่องฟรีซจะเก็บได้ 6 เดือนนั่นเองจ้าและนี่คือเรื่องราวโรงงานการผลิตหมึกกรอบนะจ๊ะสำหรับครั้งหน้าเราจะพาไปดูโรงงานอะไรอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามไว้เลยจ้า